เนี่ยครับ หัวน้ำสองปีกเลยเพื่อนๆ แต่ยังไม่ปิดตานะแต่เกือบเต็มหลอดรวงแล้วนะครับ ยังไม่เต็มเป็นมิ้มใหม่โอ้โหพื้นที่นี้นะครับผมน้ำดีแล้วก็มันจะทำน้ำก่อนเลยเห็นไหม สวยงาม ทั้งสองปีกเลยนะครับน้ำเต็มรังเล็ก ขอครับผม เข้าแล้วนะครับ ก็ยังพอได้กินอยู่วันนี้มาไปไม่ไกลนะครับผม หาตามคลองนะครับที่มีแหล่งน้ำนะครับผม เพราะว่าช่วงนี้มันแล้งนะครับและอีกอย่างหนึ่ง ผึ้งมิ้มเนี่ยจะลงใกล้แหล่งน้ำนะครับผึ้งใหม่มิ้มใหม่นะครับผมอันนี้ก็เกาะอยู่ประมาณเกือบ10 วันนะครับผมไวนะครับ รังเล็กเมื่อกี้อยู่เนี่ยนะครับ ฝั่งโน้นนะครับพอดีผมเดินมาดูอีกหน่อยนึง อันนี้รังเบ้อเร่อเลยหัวน้ำเป็นปีกเลย มาเดี๋ยวตัดมาดูครับผม ลงมาแล้วนะฮะ คือยังใหญ่นะครับผมเนี่ย เพื่อนๆที่จะเล็กๆเลย โอ้โหน้ำ สวยจัดเลย นะครับ เนี่ย เดี๋ยวขอตัวอ่อนด้วยนะครับรังนี้คือมันยังใหม่อยู่นะครับผมกำลังกินนะครับ ยังงามเลยครับผม นู่นนะครับผมรังเบ้อเร่อเลยอยู่ก็กิ่งมะม่วงนะครับ หัวน้ำเบ้อเร่อเลย มาตัดมาดูครับผม เนี่ยครับ หัวน้ำสองปีกเลยเพื่อนๆ แต่ยังไม่ปิดตานะแต่เกือบเต็มหลอดรวงแล้วนะครับ ยังไม่เต็มเป็นมิ้มใหม่โอ้โหพื้นที่นี้นะครับผมน้ำดีแล้วก็มันจะทำน้ำก่อนเลยเห็นไหมตัวยังมีน้อยเดียวนะครับขอครับผมใหญ่มาก หัวน้ำสวยครับผม เดี๋ยวล้างไม่เอาไปนะครับ เห็นไหมหัวน้ำ ยังงามเลยครับผม พอได้กินนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ ได้ทุกรังก็โอเคเลย สวยงาม น้ำเต็มๆเลยครับ เริ่มเข้าแล้วครับเพื่อนๆ ไปครับผม หาไปเรื่อยๆ วันนี้มาไม่ไกลนะครับ ตั้งใจมาดูมิมด้วยนะครับ ก็เลยที่ผูกไว้เนี่ยนะครับผม แล้วก็ เลาะหาดูต่อไปเรื่อยๆ มาลงใหม่นะผมไวมากเลยการทำรังของมิม ไปครับผม ถึงบ้านเพื่อนๆเนี่ยครับ ไม้ใหญ่นะครับ ไอ้ขาวเนี่ยคือมันยังไม่ปิดหลอดรวงเนาะ แล้วก็น้ำเต็มเลยที่ผมตีรังสุดท้ายนะครับ แล้วก็ก้อนใหญ่นะครับ อีกรังหนึ่ง อย่าประมาณเนี้ยที่600รวมส่งนะครับ แต่นี้มีคนจองแล้วนะครับ ผมก็ต้องขออภัยนะครับ คืออยากได้อย่างเงี้ยทุกวันเลยนะครับ งามๆนะครับ หนักด้วยนะครับ หนักถึงเลยนะครับ ถ้าเป็นรังเล็กน้อยๆอย่างเงี้ยครับ6-7ไม้เลยนะครับผม ถ้าอย่างเงี้ยนะครับ 6-7 ไม้เลยนะ แต่ถ้าเป็นใหญ่ๆเนี่ย2ไม้นะครับ หรือว่า3ไม้ถ้าย่อมๆนะครับผม หรือว่า4ไม้ประมาณนั้น แต่ถ้ามันฝ่อผมก็จะแถมไปหลายไม้อะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับผม สำหรับมิมไม่ได้คั้นเป็นขวดนะครับ ส่วนไอ้ก้อนเมื่อกี้ผมก็เอาไปชำแหละใส่โหลผมแล้วนะครับ ก็เอาไว้กินเองนะครับผมหลากหลายเลยมีทั้งน้ำผึ้งหลวง แล้วก็มีทั้งมิ้มพิจิตรปนกันหลากหลายเกสรนะครับ คือแต่ละที่น้ำหวานเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปครับเพื่อนๆ หรือทุกท่านที่อยากรู้นะครับ เพราะว่าบางที่ เป็นป่าบางที่เป็นทุ่งล้างนะครับ ไม่ใช่ทุ่งนาเขียวนะ ทุ่งนาเขียวไม่ค่อยมีมิมนะเพื่อนๆนะ เพราะว่าหนึ่งมันทนกินยาไม่ไหวสารเคมีนะครับบางทีก็ฉีดฮอร์โมนอะไรเงี้ย ส่วนมากไม่ค่อยมีนะครับ จังหวัดผมก็เมื่อก่อนทำนากันปีละครั้งหรือ2ครั้งแค่นั้นเอง เพราะว่าไม่มีคลองส่งน้ำนะครับ น้ำแห้งตามธรรมชาติก็พวกมิ้มพวกผึ้งเนี่ยเยอะมากเลยมันก็ไปลงนะครับ แต่เดี๋ยวนี้มีคลองปั่นน้ำเขาก็เลยทำปีนึงแทบจะ4ครั้งเลยนะครับ ไปเมื่อไหร่ก็ทุ่งนาเขียวก็จีอ่ะพูดง่ายๆนะครับผมเขตจังหวัดกำแพงเพชรเลยไปนอกๆนะครับ แต่ก็เป็นบางที่นะครับ บางที่ก็เป็นที่โคกเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีน้ำปันที่ให้ทำนานะครับ ผมกันนี้ก็เป็นทุ่งนาล้างก็มีนะครับ แต่ที่แน่ๆเลยนู่นเลยครับผมเขตทางพิจิตรนะคือเวลาน้ำท่วมเขาจะทำนากันเนาะพวก ชาวนาเขาจะทำนาช่วงหน้าน้ำมานะครับผม แล้วไปเนี้ยเวลาเกี่ยวไปแล้วเนี่ยมันล้างแล้วไม่มีอะไรแล้วก็ปลูกพืชหมุนเวียนเป็นถั่วไปอะไรเงี้ยนะครับผม แต่ก็ส่วนมากจะปล่อยล้างที่ไปนะครับ แล้วก็เยอะมากเลยนะครับ หลากหลายเกสรนะครับปนกันไว้ในโหลผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมอีกครั้งนะครับผม อันนี้ก็พอได้ส่งอยู่เนี่ยครับผมจุดหนึ่ง600ดมส่งนะครับ ฝากเตือนด้วยนะครับผมระวังมิจฉาชีพก๊อปรูปผมไปนะครับ แล้วก็ไปหลอกท่านว่ามีของมีอะไรเนี่ยนั่นไม่ใช่ผมนะครับผม ก็ถ้าท่านใดสนใจก็นู่นแหละเพจหญิงพลอยนะครับผมส่วนมากให้ลูกสาวเอาไปขายนะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาตอบนะครับผมในเพจพรานมังกรกำแพงเพชรนะครับ ก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่คอยติดตามรับชมการหาอยู่หากินของผมมาตลอดนะครับ สวัสดีครับผม มันสูง หัวน้ำมีนะครับเพื่อนๆ ไม่ใช่ไม่มีนะ มดแดงเตรียมเล่นงานนะครับ เนี่ย